พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะวันนี้อีกวันหนึ่ง <laughs> ที่ปิดเทอมปิดเทอมเลย นะฮะ มัน นะ ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดูดีนะในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แม่วันนี้ดูข่าวเจ็บใจนะที่เชียงใหม่ นะฮะออฟสวัสดีครับออฟวันนี้พี่ไปเซ็นทรัลมา เซ็นทรัลเวสเกต สวัสดีครับ โคอีอะ โคอีโคโคอะไรครับชื่ออะไรเนี่ย K O I L คอย คอยคอย นี่พี่ไม่ไม่คุ้นเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมสวัสดีครับ นะมาดูกันว่าวันนี้พี่จัดอะไรมาสามคนศูนย์ไลค์สามคนสามไลค์หน่อยดิ <laughs> นะเซ็นทรัลตอนเนี้ยเขาลด เป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าคุณมองอะไรในห้างไว้รีบไปจัดเพราะตอนนี้เขาลดราคาเซลล์อยู่ มีบางอย่างนี่ลด วันนี้วันสุดท้ายพี่ก็เออเว้ยก็ป่านไปแล้วกัน นะ นั่นน่าจะเป็นพวก Transformer พี่ก็ไม่ได้จัดหรอก Transformer แต่วันนี้เป็นจัดเป็นลายของ Naruto Shippuden <laughs> หนึ่งไลค์ขอบคุณครับ นารูโตะนะฮะก็ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันมีฉายอยู่ไหมนะก็จริงๆพี่ไม่ได้ติดตามหลายปีแล้วล่ะ นะฮะแต่ว่าตอนนี้พี่จริงๆงานนี้พี่เห็นมาหลายเดือนละตั้งแต่ต้นปีด้วยซ้ำแต่ว่า ว่าจะซื้อแต่ว่าเอ๊ะทำไม แล้วก็มันมีที่พี่ไปทำคลิปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมา ก็คือมันมีอิตาจิมาวางพี่ก็เฮ้ยมันมีออกเพิ่มเว้ย อิตาจิบอกว่าพี่ชายซาสึเกะ จำชื่อ จำชื่อผิดขออภัยนะ ก็เลยไปเจอเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีครบทุกตัวเลยที่ออกมาสี่ตัวพี่ก็เลยจัดก่อนดีกว่าวันนี้เอาสองตัวก่อน นะครับเป็นตัวอะไรบ้างมาดูกัน นะก็แน่นอนล่ะนารูโตะมันก็ต้องจัดนารูโตะมานะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นโตนะ โตเป็นผู้ใหญ่ เป็นวัยรุ่นไม่ใช่ผู้ใหญ่ นะครับคือภาคเด็กกับภาควัยรุ่นนะ นารูโตะ ในลายของอนิเมะฮีโร่ แล้วก็แน่นอนครับซาสึเกะต้องเอาสองตัวนี้ก่อนอยู่แล้วล่ะ นะครับแล้วก็จะมีคาคาชิอีกนะ แล้วก็พี่ชายของซาสึเกะอีกตัวหนึ่งนะครับปีสี่ไม่รู้จะมีออกมาอีกหรือเปล่านะฮะพี่ก็เออปกติลายเนี้ยมันจะมีสามตัวสามตัวนะ อันนี้เอ้ยมีออกมาสี่เว้ยเออเป็นอะไรที่แปลกดี นะ เออออกมาแถมอีกตัวหนึ่ง นะฮะที่พี่เห็นก็มีเซนเซย่า นะครับแล้วมีอะไรอีกพี่ก็ไม่แน่ใจละ นะครับแต่ว่าที่ออกคล้ายๆกันแน่นอนคือดราก้อนบอลนะดราก้อนบอล ซูเปอร์นะครับอันนั้นเยอะแยะมากมายตอนนี้พี่ชักเบื่อๆแล้วกับโงกุลที่แบบ อ๋อมันแต่โงกุลนะ <laughs> จริงๆ เออโงกุลเยอะแยะมากมายสารพัดร้อยร้อยพันพันล่างแล้วสำหรับโงกุล นะออกตัวละครอื่นก็ออกแต่เว็บที่วางที่ เซ็นทรัลเวสเกตนี่มีแต่โงกุลล้วนๆเลยโงกุลสามล่าง นะ อะไรก็ไม่รู้ ขายแต่โงกุล นะฮะก็เลยเอ๊ไปดูอะไรก็ไม่ ตอนแรกกลับไปดู ลายของดิสนีย์ตัว วอลอีนะปรากฏว่าที่เซ็นทรัลเวสเกตพี่ไม่เห็นลายนี้วางวางเลยไม่เห็นหรือหาพี่ไม่เห็นก็ไม่รู้ นะครับแต่พี่เห็นเอ๊ะนี่มันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เว้ยเอาดีกว่าเว้ย จริงมองมานานแล้วล่ะ นะครับ ราคาเต็มอ่ะก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะหย่อนห้าบาทก็พันหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองตัวนี้ก็ได้มาในราคาที่ ราคาที่ดีนะพี่ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวก็ลดไปตัวละกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลดไปนะแต่ถ้าคุณมีส่วนลดอะไรก็ลดได้อีกนะ ก็คือก็ประหยัดไปเกือบสี่ร้อยบาทนะครับก็เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะสองกล่อง นะครับซึ่งจริงมันต้องจ่ายเกือบ สองพัน นะก็ประหยัดไปได้สี่ร้อยเกือบสี่ร้อยบาท นะครับโอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแต่ว่าพี่เห็นอะไร <laughs> พี่ตอนแรกพี่เอ้ยอะไรวะ เนี่ยฝักดาบของซาสึเกะมันจะเป็นยางมันน่าจะงองอได้ ตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นดาบใส่เข้ามาในฝักนะแต่พี่ดูแล้วมันน่าจะเป็นแค่ด้ามกับฝักหลอกๆเพราะมันมีดาบมาให้อีกเนี่ยมันหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้นี่ดาบ <laughs> เห็นไหมครับมีดาบกับฝัก อยู่ตรงนี้เลย นะฮะก็คือถ้าเกิดจะโพสแบบถือฝักดาบก็คงต้องถอดไอ้ตัวนี้ออก ที่ดูแล้วมันติดกันเฉยๆนะคือไม่สามารถใส่ดาบทั้งอันเข้ามาในฝักได้แต่หลอกๆแบบนี้ได้ นะ เนี่ยเอาด้ามมาติดแค่นั้นเองคงเอาด้ามออกก็เหมือนกับถือฝักดาบ นะครับก็โอเคนะ <laughs> ถึงจะใส่ไม่ได้ก็เถอะ แล้วพอดาบมันหนาๆใหญ่ๆนี่นะ นะฮะ กลับไปที่เดิมแกเออ ดาบหล่นมาจากไหนน่าจะอยู่ฝั่งนี้ นะคงไม่ได้โยนใส่มาในกล่องแบบนี้หรอก นะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องรีวิวมาตั้งใจไว้แต่ว่าจะเก็บให้ครบก่อน นะสี่ตัว นะครับมาดูกันนี่สติกเกอร์ สีทองนะ ไม่รู้สติกเกอร์อะไรเหมือนกันบอกล็อตหรือเปล่า นะครับใครรู้ว่าสติกเกอร์นี่หมายถึงอะไรก็คอมเมนต์ด้วยหรือสติกเกอร์ของ Naruto Shippuden หรือเปล่านะครับ โชเนนจัมป์นะฮะ โชเนนจัมป์ Naruto Shippuden ก็ดูแล้วมีความคล้ายกับมังงะเหมือนกันนะ นะมีกระสุนวงจักรด้วยมีมือทูสำหรับไปติดกระสุนวงจักร นะครับแล้วลายนี้มีมือเยอะนะมีถึงที่ติดไว้สองมือและสี่คู่นะเป็นท่า ไล่คาถานะครับท่าต่อสู้ท่าอ่าที่ มือสำหรับถืออาวุธแต่อาวุธมีแค่คุไนมาอันเดียว <laughs> น่าจะมีดาบอะไรสักอันหนึ่งนะมีคุไนมาอันเดียวนะ หน้าแบบอนิเมะหรือว่ามังงะเลย นะฮะก็สวยไหมพี่ว่างานนี้โอเคอยู่นะ นะครับคุณลองดูที่ห้างแล้วกันแต่พี่ว่าโอเคพี่เห็นมันดูมานานแล้วล่ะ นะครับแต่พี่ก็ไม่ได้ซื้อจนกระทั่งวันที่ไปที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลแจ้งเห็นมันหมดนะพี่ก็เลยไปเจอที่เวสเกตไป ก่อนที่มันจะหายไป นะฮะ นี่ในตอนแรกเขาจะออกมาสามตัวนี้มีคาคาชิก็เจ๋งไม่ชอบ นะครับความขึ้นชอบตัวละครเลยคาคาชินะครับ นะครับฮิตาเกะคาคาชิแล้วก็อุซุมากินารุโตะแล้วก็ อุจิฮะซาสึเกะนะครับสามตัวมีอีกสี่ตัวอีกตัวหนึ่งเป็น อิตาจิหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่ชายของซาสึเกะ นะครับเป็นสี่ตัวแต่ข้างหลังก็จะเป็นสี่แบบ นะครับซึ่งตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีมากกว่าสี่หรือเปล่านะแต่ที่ห้างเซ็นทรัลเวสเกต หรือว่าแจ้งวัฒนะก็มีมีออกมาถึงสี่ตัวละนะ แต่ว่าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเหลือตัวเดียวไม่ใช่สามตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งพี่ชายซาสึเกะตัวเดียวเป็นสิบกล่องเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวพี่ชายซาสึเกะจะแพงกว่านิดนึง จะพันกว่านะแต่ตัวนี้จะเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับเข้านำเข้าโดยดีมทอยนะ กล่องเขาสะอาดนะฮะดูด้านข้างไง นะครับ โอเคนะแล้วก็สำหรับอุซึมากินารุโตะไป นะครับอุจิฮะซาสึเกะนะครับก็หน้าก็หล่อๆนะมีมือสำหรับไล่คาถาพี่ดูแล้วมันมือเดียวกันเลยเนี่ย มือเดียวกันเลยแต่คนละสีนะครับมือซาสึเกะกับมือของนารุโตะนะ อันนี้ผิวก็จะขาวขาวขาวหน่อยอันนี้เขาจะคล้ำๆนิดนึง นะครับแต่แล้วมือเดียวกันนั่นแหละ นะยกเว้นมืออันนี้ ที่สำหรับติดกระสุนวงจักรที่มันมีรูอยู่ด้วย นะแล้วก็มือสำหรับไล่คาถามือถืออาวุธ นะครับมือปล่อย พันปักษาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็นพันปักษาใช่ไหม กระสุนวงจักรปะทะปันพันปักษานะครับซึ่งจัดสองคู่ต้องเอาคู่นี้ก่อนละไม่รู้ละตัวอื่นไว้ที่หลังอีกสองตัว นะครับ ตี ดึง ติง ดึง ดึงดึงดึงดับปักเลยโอเคนะครับเท่านี้แหละสำหรับการโชว์นะเราชมรีวิวกันต่อไปแต่ว่าคิดว่าจะซื้อให้ครบก่อนนะฮะ สี่แบบนะแล้วค่อยมารีวิวกันนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับการโชว์พัสดุพัสดุอะไรวะ ของที่จัดมาวันนี้ จากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.